วันนี้วันอะไร
วันนี้วันอะไรพฤหัส
วันพฤหัสหรอ
เป็นคุโรมิอีกแล้วเหรอ
ใช่
อีกที
โอ้ อันนี้แล้วกัน อันยอง สวัสดีครับ Hello Hello everyone คุณอิง คุณอิงมาเร็วมากเลย คุณอิงเขาอยู่เขาใหญ่ คูมะดีม เราจะ มาอวดเฉยๆว่า นั่งดูพระอาทิตย์ตก โอ้ my god บรรยากาศสวยแบบไม่ต้องพึ่งฟิลเตอร์ แต่หน้าหนูแต่หน้าเรายังต้องพึ่งฟิลเตอร์อยู่
แต่นาเรา แม่
แม่มีคุโรมิแล้ว
แม่ติดคุโรมิโอ้ เอ้ยระวังนี่นะมันเป็นเนิน
เย้
slope แล้วเนินแล้วเนินชันด้วยนะ
จริง ถ้าถามว่ามาทำอะไรก็คือนี่แหละเป้าหมายของเรา
มานั่งงง
มานั่งโง่ๆดู พระอาทิตย์ตก
ๆเขาบอกว่าคอมบังวะ
こんばんは。はじめまして、私はペントです。
อุ้ยโยโซโดโซเลย
เก่งปะ どうぞよろしく。
โยโรชิคุ
どうぞよろしく。
โอเนไกชิมะ
お願いします。
เก่งมาก
อ่ะ
อุ้ย
อยู่นานไหม นานมาก ประมาณหนึ่งวัน <laughs> เย
คราวนี้เรามีภารกิจต้องทำต่อ
้ กับพรุ่งนี้ มาหนึ่งวัน
อากาศดีมาก
เพราะว่านี่ อุ๊ย น้องไปแล้ว
น้องกำลังอุ้ยน้องสวยมาก
กำลังเป็นวานิลาสกาย โอนิซังกินข้าวยัง ยังเลย เรามานั่งดู พระอาทิตย์ตก ให้ complete กับ mission ที่เรามาครั้งนี้ก่อน แล้วเดี๋ยว เราจะ ไป กินข้าวเย็น พี่ชิบิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปกันสองคนเหรอคะ ใช่ค่ะ มาเดท ชิลแม่ลูก
ไม่รู้แม่ลูกเขาไม่เรียกเดทวะ
เอาจริงเหรอ
เออ พาลูกมาทัศนศึกษาสุด
อ๋อ
เมื่อกี้หนูไปไหนมา หนูไปเล่นอะไรมา
ไปเล่น สนามเด็กเล่น มันมีสนามเด็กเล่นอยู่แถวนี้ แล้วก็
มีที่ถ่ายคลิปไปด้วย
เฮ้ย อ๋อ พี่วิวถ่ายคลิปไว้เหรอ
เออเดี๋ยวพี่ค่อยลง
เนี่ย ถ้าพี่วิวมาคนเดียวอ่ะ ใช้ไม่คุ้มแล้วนะ
ใช่เพราะว่าพี่บิวไม่เล่น
ใช่ นั่งรถไฟเป็นไงบ้าง สนุกมาก
หรอดูการ์ตูนตลอด
ดูการ์ตูนสนุกมาก แบตหมดเลย
บอก บอกเร็วความประทับใจของโรงแรมนี้ที่สุดคืออะไร
มี Netflix ให้ดู แล้วก็มีทีวี เป็นทีวี เป็น Netflix อยู่ในทีวี
หนูก็เลยนอนดู
แล้วก็เลยนอนดู feel แบบเปลี่ยนบรรยากาศ มาดูการ์ตูนที่โรงแรม
อุ๊ยอันนี้สวยนะ
จริง
มันจะเห็นสวยไหมที่เราเห็นปะ
มันก็สวยอยู่นะ
สวยมาก
feel ต่างประเทศเหรอ สี่หัวใจแห่งขุนเขา
เขาไปอิตาลีอะเขาบอก
อิตาลีเหรอ
แต่หนูบอกแต่หนูบอกเป็นอะไรสวิต
เป็น
สี่หัวใจของภูเขา
เป็นสี่หัวใจแห่งขุนเขา
พอตอเก่งนะมาฝนไม่ตก
จริง
แต่พยากรณ์อากาศคือเมื่อวานกับพรุ่งนี้ฝนตก
นี่ไม่ใช่เสียงฟ้าร้องใช่ไหมอ๋อเสียงเครื่องบิน
เครื่องบินอยู่ไหนอะอุ้ยพระจันทร์มาแล้ว
เอ้า ไม่เห็นเครื่องบิน อ๋อเห็นแล้วนั่นไง
ดูเครื่องบิน
เห็นเครื่องบินไหม
เครื่องบิน
อุ้ยมันซูมได้ด้วยอะเก่งนะ มันเก่งเด้อ
เครื่องบินพระจันทร์มาแล้ว
เมื่อกี้มีคนบอกว่าเราไป เราไปซูม เราไปซูมเครื่องบินนี่ติด พี ดี พี เอ หรือเปล่าเนี่ย
อุ้ย นี่พระจันทร์ก็มาแล้ว
เอาพระจันทร์ก็มาแล้วเหรอ
พระอาทิตย์ไป
ไหน เอานี่ไง รีวิวเค้กเมื่อวานหน่อย อร่อยมาก
น่าแบบอร่อยมาก
อร่อย เค้กช็อกโกแลตอร่อยมาก
แย่งกินทันไหม
ใกล้ถึงวันสำคัญแล้วอยากเป็นครอบครัวเดียวกันไฮไลท์ได้เลยค่ะ ไฮไลท์อะไรเอ่ย กดเข้าไปในไฮไลท์ของบ้านเบสใช่ไหม ซูมได้ด้วยเก่งมาก
อุ้ยอากาศดีมาก
สุดยอดจริง ลมเย็นมาก
เรามายี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบแปดองศา
อีเค้กไม่อร่อยหรอ อร่อยนะ แต่ว่าปะตอไม่ชอบอ่ะ
ก็ตอนชอบกินของหวาน
มันใช่ มันมันแบบมันเปรี้ยว
มันเปรี้ยวเหรอ
มันค่อนข้างเปรี้ยวไปนิดหนึ่ง
<laughs> ปอตอนหนักหวาน
假期愉快，玩得开心哦，谢谢你。假期其实是一
อย่าเด็ดหญ้าเขา
一天假， <laughs> 就一天假。
เอาไปเก็บโปรเจกต์บนจอใหญ่แล้วค่ะใช่ อยากไป อยากกลับไปถ่ายรูป ตื่นเต้นอะแบบเห็นของคนอื่นมา หลายคนแล้วแบบวันในวันนี้ก็มีรูปเราอยู่บนจอนั้น น้องไปแล้ว
น้องกำลังจะหมดแล้ว
บ้านของพี่ทำนาทำนา
<laughs>
ปลูกข้าวทุกเมื่อ น้องก็ทำนา
มีสองคนเหรอ
เกลือ
มีสองคน
ขายเกลือเพื่อซื้อข้าวกิน
นกนก
รู้แล้วว่านกไม่ต้องมาย้ำ
นก เนี่ยนก นก
เขาบอกว่า ถ้าถามว่าทำไมถึงมาสองคน เพราะว่าเรามาผจญภัย ธีมของเราวันนี้คืออะไรแม่
พาเป็นต่อมาผจญปแบบ
หนีหนีรักมาพักใจ
ผจญภัยใช้ชีวิต อ๋อ
ธีมของเราวันนี้คือหนีรักมาพักใจ
หล่อไม่เห็นจะรู้เลย
พี่นินจา สวัสดีจ้า ยังไม่มืดหรอ ใกล้แล้วใกล้แล้ว พระอาทิตย์เพิ่งตกไป ไปด้วยสิพี่เหงา เอ้า พรุ่งนี้หนูก็กลับแล้ว โอ้ย
นกมันนกมันมาใกล้มาก
เฮ อะ อะ นกอะไรเอ่ย
ถามทางบ้านเฮ้ยนกอะไรอ่ะหางมันสวยเนาะ
จริง ใครรู้ว่าเป็นนกอะไร รบกวนเม้นมาหน่อยนะครับ
<laughs>
อุ๊ยนก รู้แล้วว่านกไม่ต้องมาย้ำ ให้ดูแล้วไม่ต้องมาย้ำที่ลานมา
เขา อุ้ย อุ้ยนก
อุ๊ยนก
อุ้ยนก
<laughs> นกกางเขนจ้า
อ๋อนี่คือนกกางเขนเหรอ
นี่คือนกกางเขนเหรอ นกกางเข
นกกางเขนสวัสดี
น หยิ่งมากบินไปแล้ว เอ้าบินไปแล้วจริง หรือว่าชีไม่ชอบชื่อนกกางเขน
พี่รันมาแล้ว
พี่รันมา พี่รันยังอยู่ไหม จริงๆ พี่รันเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เรามาสองคน
อ่าบวงสรวง
ใช่ เพราะว่าวันนี้พี่รันมีงานตอนเช้า ถ้าแบบ ใครติดตามพี่รันจะเห็นว่าพี่รันไปงาน จริงๆเราเรานัดกันมีพี่รันมาด้วยในทริปนี้
เราชวนทุกคนเลยแต่ทุกคนไม่ไม่ว่างวันธรรมดากับเรา
จริง
เป็นต่อก็ไม่ค่อยมีคิวแล้ว
ใช่ ถ้าไม่มาวันนี้ก็คือไม่มีไม่มีคิวแล้ว ไม่ว่ามันเหมือนรูปอะไรอ่ะ
ไม่ว่ามันเหมือนเยลลี่เจลลี่แบร์
อุ้ย หนูว่ามันน่าเหมือนหมาอยู่นะ
มันเป็นหมีมันเป็นหมาได้ไงอ่ะ
เนี่ย เอ้ยเป็นหมา แต่ว่าเหมือน
อ๋อเธอเห็นอันนี้ใช่ไหม
นั่นอันนั้นคือหู
อุ้ย
อุ้ยฟ้าแลบ
อุ้ยมันมีไฟแล้ว
ให้คนดู
อ่ะ
ทุกคนว่ามันเหมือนอะไร
มันเป็นหมีใช่มันตัวตัวใหญ่เห็นปะ
เนี่ยนี่นี่คือจมูกน้องหมาเห็นไหมมันคือหมาอีหมาพันธุ์แบบหมาปักอะ
อ๋อ
แล้วก็มีหู แต่ว่ามือมันเหมือนกับไอ้นี้อยู่นะ
อุ้ยอันนี้หน้าหน้ามันเหมือนหน้านี้อุ้ย
อุ้ยทุกคนเห็นฟ้าแลบไหม
เธอเธอดูหน้าเธอดูหน้านี้ดินี่เหมือนหน้าปะเหมือนหน้าปะ
หน้าใครอะ
ไม่รู้น่ากลัว
หน้าคนเหรออ๋อเหมือนอยู่นะนี่ อันนี้เป็นปาก แล้วก็ตาถลนอยู่
อุ้ย no
มันเป็นมือมันเป็นมือน้องหมา แต่ว่า
มือหมา
แต่ว่าน้องหมา เอ้าเขาบอกว่าเหมือนหมู นี่ก็ว่าหมาปักเห็นไหมทุกคนโดนล้างสมองแล้วค่ะ มันเหมือนไอเนี้ย เหมือนอะไรอะ
มันเหมือนหมีไม่ได้เหรอ
ที่ที่ยืนเฝ้าหน้าประตูอะ จับลูกแก้วอยู่หน้าประตู
กินอ๋อ
ปีเซีย <laughs> ชื่ออะไรนะ
ปีเสีย เออใช่ปะจีนจีนใช่ไหม
อืมแต่ว่าหน้าไม่เหมือนหน้าหน้าเหมือนหมาปัก
หมาที่เป็นสิงโต
ทุกคนเห็นฟ้าแลบใช่ไหมเมื่อกี้มันเก่งนะ เราสามารถแบบไลฟ์ให้ทุกคนดูฟ้าแลบได้อะเลิศว่ะ
อุ้ย
นุ้ย เขาบอกว่ามันคือกบอุ้ยนี่นี่ตอนแรกก็แอบคิดว่ามันเป็นกบเหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนกับ
อ่ะเหมือนกบ
กบอัญเชิญในนารูโตะอะ
อะไร เบียวยัง
เนี่ยแบบ มันมีมันมีสายฟ้าตรงนั้นด้วยอ่ะ
แล้วเธอกบอัญเชิญนารูโตะแล้วเธอบอกว่าเธอมาว่าฉันเบียวแค่ฉันบอกชานชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่
เออวันนี้วันนี้เราต้องไปขึ้นชานชาลาที่สิบเอ็ดแต่ว่าพี่บิวบอกว่าให้ไปที่อะไรนะ
ที่สี่ ชานชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่
ว้าว จริงเบียวมากไม่ไหว
กบอัญเชิญไม่เบียวหรอ
ไม่ไม่เบียว
หรอ
สฟิงค์ก็บอกเหมือนสฟิงค์
สฟิงค์ รู้จักสฟิงค์ไหม
อุ้ยน้องไม่เหมือนน้องไม่เหมือนหมาแล้วเพราะว่าน้องเคลื่อนตัว แต่ว่า เอ้า เหมือนหมาขี่จรวด
หมาขี่จรวด
ท่องคาถาอัญเชิญแล้ว น้องหัวหายไปแล้ว ตอนตรงนี้เหมือนจระเข้เอ้านี่ก็ ฟ้าแลบอยู่งั้น ว้าว เรามานั่งดูปรากฏการณ์อยู่นะ
ธรรมชาติ ตอนนี้เราไม่สนใจพระอาทิตย์ตกอะไรนะเรา
จริง
วันนี้เราเรามาสนใจนี่แทน
แล้วแบบ ให้ดูว่า ตรงนี้เป็น มืดฝน และตรงนี้คือ ท้องฟ้าที่กำลัง จะ พระอาทิตย์กำลังจะลับฟ้าไป
ข้างหลังก็คือเป็นเมืองที่สวยงาม
กระต่ายนอน
กระต่ายนอน
เขาใหญ่ทำไมมืดช้าจัง จริง ๆ เราโกหกทุกคน เราไม่ได้อยู่เขาใหญ่ เรานั่งรถไฟมาที่ฮอกวอตส์
เออ ใครไม่ใครเบี่ยวไม่มี
<laughs> เพราะเราขึ้นชานชาลาที่
เก้าเศษสามส่วนสี่
เก้าเศษสามส่วนสี่ หมดเวลาแล้วทุกคน เราต้องล่ำลากันภายในวันนี้ อุ้ยเขาเขาเขาพิมพ์เก้าเศษสามส่วนสี่มาได้ด้วยอ่ะวิงการเดียมเรดิโอซาแม่
อุ้ยทำไม อืมหนูรู้จักปะ
รู้จัก
คาถาอะไร
ไม่รู้อ่ะ
วิงการเดียมไง
ที่อันนี้เหรอ
ภาคแรกเลย โบกนิดสะบัดหน่อย
เอา
อะไร
เอา อะไรพี่บอก
เหมือนนารินารูโตะเธอนั่นแหละ
<laughs> แม่เบียวมาก หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
มาอีกไหม
มาอีก
มาอยู่กี่วันรอบหน้า
รอบหน้าเดี๋ยวมาสักเจ็ดวัน
มาดู Netflix
มาดู Netflix
มาดูการ์ตูน กิ๊บไม่เอาออกเลยนะติดตลอดไป
จริงน้องน้องไม่น้องไม่ออกด้วยนะ ถึงแม้จะกดแล้วก็ตาม บ๊ายบายนะครับทุกคน ทุ่มหนึ่งแล้วมันไม่มืดจริง
อุ้ย
เก่งว่ะ
เก่งว่ะ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับ มัวมัวมัว เมอเมอตะ เมอเมอตะแปลว่าจุบจุบ
จริงเหรอ
คุณแม่ใช่ เมอเมอตะ
โมโมตา คืออะไรวะ โมโมตา
เมอเมอตะเป็นเสียงแบบ มัวมัวอย่างเงี้ย จุบจุบ บ๊ายบาย